การดำเนินชีวิตอย่างเจ้าของกิจการ หากฟังเพียงผ่านๆก็ย่อมไม่รู้ว่าชีวิตที่แท้จริงของนักธุรกิจกิฟฟารีนนั้นต้องทำอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารธุรกิจ บริหารชีวิต บริหารทีมงาน บริหารรายได้ วันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์จะมาแนะนำเทคนิคการดำเนินชีวิตอย่างเจ้าของกิจการว่า จะทำอย่างไรให้ชีวิตมีพลัง สร้างความสำเร็จในกิฟฟารีนได้
เราเป็นเจ้าของอะแล้วเรากำลังดูแลคน แล้วเรากำลังทำให้คนเนี่ยเป็นเจ้าของ แต่สิ่งที่เราแตกต่างก็คือว่าเราเรียกหรือเชิญคนไทยเนี่ยมาเป็นเจ้าของ Giffarine ให้เขาทำงานจนเป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่ แต่การที่เขาไม่ได้ใช้เงินลงทุนเลยเนี่ยบางครั้งก็เป็นข้อจำกัดทำให้เขาอาจจะสู้บ้างไม่สู้บ้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ต้องใช้เงินลงทุน เราต้องใช้หัวใจแรงกว่าเจ้าของกิจการธรรมดาใช่ไหมคะ วันนี้หมอจะพูดเรื่องตัวท่านเองมากที่สุด เพราะว่าตัวท่านคือต้นตระกูล ท่านรู้ไหม ต้นตระกูลเป็นอย่างไร ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมคะ ในชีวิตจริงๆเนี่ยท่านอาจจะเชิญคนเยอะแยะ แต่ถ้ามีสัก 4-5 คนเนี่ยเป็นเหมือนคนที่เป็นขุนศึกอ่ะเป็นผู้นำมือรองที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการที่ยิ่งใหญ่เหมือนเราเนี่ยสัก 4-5 คน หมอเอาตัวเลข 4-5 คนนี่มาจาก Diamond Grand Paradise 17 คนของเราค่ะ ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกว่าจะเป็น Diamond Grand Paradise เขาสร้าง Paradise มาหลายคน แต่คนที่เป็นนักสู้จริงๆ และทำอย่างถวายชีวิตจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วจะมีคนละ 4-5 คนค่ะ